กินแตงก่อนมาซิมมึงก่อน
มึงด่ากูตัวใดกูให้หมุนเนาะ
เต็มเลย
ครับตอนนี้ก็ อ่าเอาเปรี้ยวกับ
ตลาดไทย
เอาแตงมาว่างแล้วนี่ครับ
เอาเสียมือไป
ได้บ่
ได้บ่ได้จังได๋ บ่ได้ก็ตรงได้แม่เว้ย
ว่ามันสูงกว่า
ได้มาบ่ได้อยู่ดอก
อ่ะยกขึ้น
ครับตอนนี้ก็มาเอา
เอาเสบียง
เอาเสบียงแล้ว
หัวขับเอา
ฮะ
เดี๋ยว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 ยก
ไปยกไปยกออกก่อนนี่ไหม
หนักแห้ง
มันก็มานักกว่านี้
ครับ โอ้โหมันฆ่าเกิน
หืม
เท่านี้ ไปยกขึ้นเอา
เออ
ได้บ่
เออได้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 
ลองบ่ได้เบิ่งวะ
นี่นี่เอาคอนมันตีนี่ไอ้หมดถอด
ฮะ
ว่าได้ยิบทางพี่นำได้นี่
โอ้สร้างไง โอ้
ต้นเสา
ส้นตัวไหน
ที่ตะปูนเดียว
โอ้ทำนี่แหละพอแล้วเอาไปมากเนี่ยดอก
โอ้เด็ดถอด
ตะปูมันใหญ่เดี๋ยวตีไปมันแตก
เออมันลักออก
แม่นเนาะ
เอา
แล้วออกแล้วเฮาบ่ฮู้แล้วมาเฮามาตีแป้นนี่
ครับ
อืม
อืม
ตีบ่เขาแล้วตี
ตีว่าเข้า
เอาดอกก็เปลี่ยนมันดึงไว้
แล้วก็ตะปูแก่เนาะ
เอาละเออ
เย้ นี่นะเจซี่
แล้วไปขายเฮ็ดขายยังเนี่ยคือเหรอ
เออ มาซื้อแตงโมเด้อนี่
รับสั่งไงออกไปแล้วเนาะ
เห็นราคาแล้วหวะเดี๋ยว
คือได้เนาะ
เฮ็ดอะไร
ได้ราคาน้ำ ย่ามขายเฮ็ดขายหยังกัน
เฮ็ดหลังคาก็
ขาด ขาดห้าสิบ
ก็สนยกยากอีก
ขาดละร้อยก็ บ่ต้องเฮ็ดสูงหรอกเฮ็ด
อืมพอได้ปิด เออ ให้แตง แตงเอามาเหรอวะ
โอ้ เละ
ไอ้คนเก็บมันกว้างคนเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัดปล่อย
เสร็จแล้วตั้งตั้งข้างเทิงพุ่นบ่
ตั้งข้างล่างนี่เลย
ข้างล่างเอาข้างล่างเลยนะ
ว่าลุงเก็บอ่ะ
ข้างล่างแล้วคนสิแนมเห็นไว้
ตั้งข้างหน้าอยู่ได้ไง
มันตั้งได้บ่เท่า
ได้มันกินลาดยางมาจากไหนน้อยก็ได้ครับ
โอ้หันอัน
เดี๋ยวพอเขาว่าบอกว่าอย่างนี้เหรอ
เออเขาก็ว่างคุณเนี่ยเนี่ยมุดใส่ถุงเนาะ ว่ามันกูหนักแห้ง
มันเป็นกีดเลยได้พอมึง
ไงว่าโน่นออกเวียก
บันบันไดหมองเขาขึ้นมาซื้อนั่นน่ะ
อืม
อี
ครับตอนนี้ก็ อ่าเราเปรี้ยวกับ
ตลาดใต้
เอาแตงมาว่างแล้วนี่ครับ
เอาเสียมือไปเฮ้ยเดี๋ยวไปส่งตลาดใต้
ครับนี่ นี่แหล้ว โต๊ะที่ว่าง ของเอาว่างแตงครับนี่ที่เฮ็ดมื้อนั้นก็ได้มาว่างแล้วครับอยู่นำทาง
พ่อพ่อจ่ายอยู่บักแตงโมสองหน่วยขาย
นอกข้างทางครับ โอ้นี่แต่หน่วยใหญ่ๆครับนี่ขายถึกๆครับ
ขายถือว่าลุงแกะ
นี่
บอกราคาเขาเนี่ย
เออนี่นี่ก็ หน่วยละยี่สิบห้าบาทมันเขียนไว้อยู่ครับนี่ นี่รุ่นรุ่นใหญ่เติบครับ มีรุ่นโอ้นั่นก็ มีหดรุ่นสามสิบบาทก็มีอยู่ทางในพุ่นครับ
ชมพู่เนาะ
โอ้เป็นตลาดขายแตงตัวนี้ครับ
เป็นของขาขายเต้งเนี่ย
ครับนี่ก็ นี่ก็ยี่สิบบาทครับ ตามรุ่นครับนี่ตามรุ่นตามขนาดครับมีรุ่นหน่อยรุ่นใหญ่ คนดังเฮ็ดหยังก็คือล่ะครับพี่น้อง
อืมนาวา
เฮ็ดแป้งก็ได้ขาย แต่ว่าท่านได้พาเบิ่งว่ามีสิสุกบ่อู้ มีฮอดสามสิบห้าน้ำอีกตัวเนี่ย ครับมีหลายรุ่นหลายระดับนี่ครับ
มันขายให้ลุงแกสิขายหน่วยละพัน
อืม
ไว้ไว้ข้างทาง
โอ้ลูก
หน่วยหนามามันบอก
ดงหน่วยละสามบาท
ตัวใหญ่ไว้
ครับ นี่รุ่นใหญ่เติบ บ่แม่นเติบนะใหญ่คักอยู่ครับ
บอกตัวมือขางตัวหนามา
โอ้มีหลายรุ่นหลาย ขนาดครับ
ไฟสามสิบเลย
นี่รุ่นนี้ก็หน่วยละสามสิบบาท ครับ อืม เออใส่เฟือง
โอ้กระบอกห้องเนาะ
ห้องเฟืองยางดีนะครับบนบนแลนครับ ไปเบิ่ง หน่วยละสามสิบห้ามันครับ
หน่วยละ หกกิโลประมาณ
อ่าหกกิโล
เออ
นี่ครับ นี่ก็หน่วยสามสิบห้าบาทครับโอ้ จัมโบ้เลยครับพี่น้องนี่ เขาปลูกแตงได้หน่วยใหญ่แต่ว่า ก็ใส่ปุ๋ยยังหน่อยหน่วยใหญ่แต่
ปุ๋ยหยังบุญ
เขามีสูตร
ปุ๋ยตาเรือใบ
ปุ๋ยหมักของเขา
อืมสิสูตรยังหรอก ปุ๋ยพอเขาอย่างเดียวเลยเขาให้เครดิตพอเขานะ
เออ
พอเป็นเคยเฮ็ดมากก่อนเขาบ่เคยเฮ็ด
เออ
เขาคุยบ่ค่อยได้ดอก
คนละรุ่น
คนละรุ่น ได้สั่งเบิ่งบ่เนี่ย
ก็สั่ง
สั่ง มันก็มีหน่วยเกินหน่วยพอดีหน่วย
อืม
เฮาสิไปสั่งให้มันหน่วยละสี่โลห้า
เออ
สี่โลห้าเป๊ะๆเลยมันบ่ได้ดอก
สั่งสั่งคัดเลย
โอ้มันเป๊ะเกินหลายก็บ่ดีดอก
ครับ ครับนี่ก็มาเบิ่งครับ นี่แต้งขึ้นครับหน่วยแดงจิกครึ่งเยอะนี่ครับ
แต่แต่ผู้ใดจับได้
นี่นี่พานี่ครับ
มื้อนั้นลองเก็บอ่ะอ่ะหมูขวนมันบ่เขียวเบิ่งโอ้ยหมูหมูมือมันบ่อันนี้น่ะหมูมือมันเขียวน่ะมันก็สุกอยู่เดะ
ครับ พาให้เบิ่งแล้วครับ อืม ครับพี่น้องอยากก็มาเด้อหาบ่าวเป๋วเพิ่นครับ
ไปสามโมง
อู้ หน่วยนี้ใหญ่แท้หน่วยจากบ้านนี่
นี่นาสิสี่นะลุงแกะ
เออ
ขึ้นสี่นะตัวนั้น
เออสิบสี่
ประมาณห้าโล ห้าโลกว่า
อู้หน่วยใหญ่คักแท้นะ กำลังเริ่มแล้วครับ กำลังเริ่มแล้ว
ตัวใหญ่
บ่แม่นแตงแตงโมกินตลาเด้แตงโมตลา
เออมือมงตะละ
แตงโมตลา
เออ
เออ
แตงโมตะละ
คือแตงโม
มื้อนั้นเพิ่นคุยแต่เพิ่นปลูกบักแตงโมเลยแม่นบ่โอ้
<laughs> โยนแหม่อย่ายังสั่นแหม่ เขาโยนขามรถเลยตัว
อืม เออโยนเลย
บ่เห็นว่าตะลอยก็ยายผีเฮ็ดโยนบับโยนบับเลยเด้อ
เฮามวยสมัครเล่น
หวานบ่นี่
ฮะ
หวานบ่แตงนี่
หวาน
เคยแดงที่สี่หวาน
นั่งขายแต่กับที่ก็เหมือนละล่ะเปียว
เออ
หมดบ่
ซิมมาแต่ลาว
เออ
มาซิมก่อนนี่
มาซิมมาซิม
ปาดซิมได้
คันคันซิมนี่เสียเงินบ่
มันสามหาว่าหน่วยนี่มันขึ้นสี่สิบแล้ว
ฮะ เปียว คันซิมนี่ต้องเสียเงินบ่นี่
เสียดอก
เสียดอกนั่นว่ะ
เขาลองเอาขึ้นตาสร้างเบิ่ง
เออ
แตงโมแตงโม
ของพญายสมหมายเพิ่นมันเกิดเหี้ยไหมแตะรุ่นนี่ล่ะนี่
รุ่นเนี่ย มันเป็นยังไง
เพิ่นเพิ่นปลูกน้ำมันเพิ่นเอาปุ๋ยไอ้แกมแปนใส่ต้นอินทผลัมมันเกิดแล้วเพิ่นจงไว้ข้างละต้นนะ
เออ
อู้ได้หลาย
ได้หลาย
ไปไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งเด้อ
อยู่ไสก็
อยู่บ้านสมัติ
อาสมัติมีแตงคือกันบ่
นี่
เออ
มันเกิดเองแล้วก็ เราปลูกต้นอินทผลัมเนาะอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่
มันมีหลายคนปลูกหลายบ่
หลายอยู่ร้อยร้อยกว่าหลุมหมดแล้ว
ร้อยกว่าหลุมพุ่นเออ
ต้นอินทผลัมร้อยกว่าต้นเนาะ
เอ้ยก็พาอีกแล้ว
มันเกิดเองแม่นั่นล่ะ อ่ะ เราให้มามือนั่นเนาะ หน่วยรุ่น
เออรุ่นรุ่นใหญ่
รุ่นนี้สี่สิบได้เลยเด้เนาะ
ยังดีอยู่
แม่นบ่
จักก็บ่ฮู้บ่เคยขายแตงนะ
เขาเขาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
ตะกี้ทั้งลาวเขาไปแลกเขาเนาะออกแตงโมเนาะ
แต่คนก็บ่ฮู้เนาะ
เอาใส่รถมาหาแลกเขา
เออ สุกแล้ว
แล้ว
สุกแล้ว
เอาไว้โดนมันสีเฟาใน
เออมาสิฟอ
เออฟอในเลยเด้อ เอาไว้โดนมันฟอ ขนาดเราบ่ได้ตั้งใจปลูกมันเกิดเองเนาะ
เออนั่นแหละกัน
งาม
ตัวตัวปลูกเออเกิดเองนี่มันสิงามตัว
งามกว่ากัน
ถ้าตั้งใจเฮ็ดนี่บ่ใคร
เชี่ยจีหลายๆอย่างเด้อตะวันหน่วยไหมอื้อ
เออ
ไง
โอ้ มันใหญ่ๆเลยครับ
โอ้โหยกมือมันหนัก
คือติดไปเลย
อ๋อสามหานะตัวนี้
อืม
ได้แล้ว
พูนตัวพุ่นสามหา
พ่อค้า
ตัวนี้พอได้
ขายมักแตงโมเหรอ
นี่มันก็ปึ๊ด
ฮะ ขายมักแตงโมเหรอไปแต่งงานเด้อ
อืม
ครับ
ไปหาเอาเมียซะ
เอาเมียใจล่ะ
โอ้ยบ่อึดดอก
อึดอยากหรอก
เนี่ยเล่าเขาก็คงขายของ
ฮะ
เนี่ยทั้งเล่าแล้วเขาขายของ
ไปบ่สิพาไปเอาน้องบัวลำพู
เอาไก่แท้
ไม่ มันเด้อ
ไหลเด้
ข่อยขี้ข้านน่ะ
เออกินแต่ชาติ
อืม
<laughs> เขาเมียมันข่อยบ่เอาหรอกหน้าหลายๆข่อยบ่เอาหรอกข่อยขี้ข้าน ไปเอาหน้าน้อยๆแม่น
<laughs> การเฮ็ดหน้าเด้
ต้องเฮ็ดแบบบักส่งบ่ซัก
ว่าลุงแก คันคันมีรถเต็มเพื่อนนะเฮงข่อยบ่เอา
เออ บ่ ต้องเฮ็ดบักส่งบ่ซักกันบ่แข็งเกเรตั้งได้เฮ็ดล็อกจอก
บ่คือคือแต่ก่อนนี่เขาว่า
อืม
โอ้ยล็อกจอกนี่เขาซักขาใดคือเห็นแต่พากันเว้า
ก็ แต่ก่อนก็ว่าหาลูกหาเมียก็หาแต่หน้าหลายๆเด้อสมัยก่อน
โอ้ย เออ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ว่ากันภายหน้าหลายๆแห้งนี่บ่เอา
ขยันจังอะเปียวมันบ่ได้เมียน้ำบ้านเขาดอกมัน
เอออีกการ
ขี้ข้าน
ต้องเฮ็ดล็อกจอกไหม
เออ
เศร้ามือละสาม
อันนี้สี่สิบ
มือละสามจอก ส่งบ่ซักเนาะตะปะ
เออ
ส่งบ่ซักมันเอาเมียไง
ครับนี่ก็โอ้ โชว์ทุกหมองเลยครับนี่
อันนี้สี่สิบ
เบิ่งเด้อแดงสุกบ่สุกก็สิเห็นอยู่ครับ
ฮะ
ยี่สิบห้า <coughs> ยี่สิบโอ้ลายรุ่น
แจ้งมันคือฝนดุเช่นกัน ลังอันมันก็ดินมันบ่เสมอมันก็ออกมาแบบนั้นว่าแจ้งมันก็บีบหน่วยมันคือกัน
เออหน่วยสี่สิบตัวใหญ่ไว้
ยายคือขายบ่
มันบ่คือดินเรียบเลย
ยายตันลง
ตัวใดมันอยู่ถือดินเรียบหน่วยมันก็กลมงาม
หน่วยสิมันงาม อืม นี่สามหางสี่
สี่สิบ
จักสิขายได้บ่
มีหน่วยห้าสิบบ่โอ้ย
ย่างไปซื่อๆบ่ ฉันนี่ลุงแกมันไอ้มันโทรเบิ่งไปใกล้กว่านั้นก็
ขนาดนี้แล้วเนาะ เออกันใกล้กว่านั้นก็ช่วงสิ
อืม
สูงกว่านั้นก็ช่วงที่นี่โพดช่วงที่ขายยาก
ไปแล้วยายก็ไปหาดอกกระเจียว
ครับ
อ่ะ
โอ้มักอันหน่วยรุ่นนี้นะครับ
อยู่เฮียนบ่ได้ไปหาไกลยากว่าดอกกระเจียว
นี่สิบบาทนี่ปล่อยเลย
อืม
ขึ้นน้ำหลังสวน
เปิด เปิดตะข่ายออกประตูออกสับเอาเลย
แม่น ครับ
ได้กินหลายตาดแล้วได้ไหมไง
ก็จะเกี่ยว
โอ้ยคันมันฝนตกดีๆเต็มสวนแล้ว
ตัวมาไปหลาย
โอ้ย
นี่ก็รุ่นน้อย
กายนี่หนาทึบ
สิบบาทตัวนี้
ต้นมัน
แต่ไผมัก
ปีนี้เก็บไปว่า
อยากติดถามถามเซียนเลยนะ
ว่างใส่
ไปล้อมกว้างก็เก่าเนาะ
เฮ็ดจังไดจึงฮู้ว่ามันสุกเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดออกไม่เหมือนดังแปดกำเนาะ
เขาก็ว่ามันสุกนั่นแหละ
เออ
ดังไม่ดังเก่าลือทิ่มหมดเนาะ
พาเบิ่งก็ได้ตัวคันว่าอย่ามันบ่สุกอะ
มันสุกบ่เปรี้ยวหน่วย
หน่วย
ฮะ
สุกหมดแหละ
เปรี้ยวแม่
กันกันสุกคือหน่วยหน่วยบักม่วงเขาคือจะฮู้เนาะ
ตัวตั้งอยู่น่ะ ตัวหงายควรขึ้น
เฮาก็พาเบิ่งตัวหน่วยน้อย
อันนี้ก็
น่าสิพาให้เบิ่ง
มีแต่หน่วยเขียวๆ
เออ
หน่วย
ทั้งหมด
นั่นแหละ
จังซี่เออ
หน่วยนี้มันขี้ร้ายก็เลยเก็บมา
โอ้แต่อันนี้มันเป็นหยังนี่
นี่มันขี้ลาย
ข้อเบิ่งก็ได้ตัวอุบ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 
เขี่ยมันลง
หน่วยมันกระแดง
เป็นกระดันนี่
อ่าฮะ
คันหน่วยจังซี่
เขี่ยมันลง
คันหน่วยจังซี่มัน
เอาออกเลยหน่วย
คันหน่วยจังซี่มันสิเป็นกระดันแน่จักหน่อยนี่หน่วยจังซี่
เออเป็นกระดันเลยนี่
พาเบิ่งหนึ่ง
โอ้ยขายหน่วยสิบบาทไผเขาก็เอาเลย
หน่วยจังซี่บอกเลยเป็นกระดันในเด้นี่ นี่หน่วยจังซี่
พาเบิ่ง พาแต่ชาติกินหนึ่ง
โอ้ยมันสิกินเขาบ่ได้
มันเก่งแบบไหน
นั่นมันกระดังกระดัง
เห็นบ่กระแดงกระแดงนั่นมันเป็นกระดันกันยังว่านั่นเป็นกระดันสิบ่สุกเลย
นั่นเออมันเป็นแบบนี้แหละกันกัน กันหน่วยแบบนี้แม่นอยู่
เฮ็ดได้มันมันสิเว้าไปซื่อแม่
แม่น
มันจะเป็นเจ็ดเปลี่ยน
คันหน่วยไปซี่นี่คันหน่วย
เออ
โตเบิ่งเด้อหน่วยลายๆอ่ะเปียวหน่วยลายๆคันมันแข็งแข็งเคาะบ่ดัง
ไปซี่นี่จั่งใดก็สุกครับ
แข็งๆหน่อย
หน่วยนี้สุกนี่
สุกตัวนี้
หน่วยนี้บ่อยู่ทางสุกนั่น
อ่าน
โอ้ย
มันก็
จ้า
งาม
แก่แล้วนี่เห็นบ่
จ้าเลย
<coughs> กินเบิ่ง
หึพอแล้วเขากินจนเบื่อแล้วนี่ชิมว่ามันหวานบ่หวานเขากินจนเบื่อแล้ว
สังเกตเบิ่งว่า นี่หน่วยจังซี่หน่วย หน่วยนี่
สิบบาทไผสิบ่เอาเบิ่ง
เอออันนี้ก็ส่งอันนี้แล้วเนาะ
หน่วยนี่ก็ส่งกระดันเด้อนี่
เออส่งอยู่นี่
มันสิเป็นกระดันเอาออกรถนี่
เบิ่งเบิ่งเลยนี่เป็นแบบนี้เออนี่นี่เป็นแผล
นี่นี่นี่ มันบ่งาม
บ่ไปสิบบาทเลยมันก็ได้หมดแหละ
ได้หมดแล้ววะ
ครับ
เออ
บ่ได้ว่าสิไปขายแพงหยังเนาะ สิบบาทไผสิบ่ซื้อนี่เนาะแม่นบ่
นี่หน่วยมันงามอีหลีซุ่มนี่
เออ
สุกแท้นี่นี่
กัน กันผู้สาวคือสิแถมอีกลูกหนึงเลยว่ะ
อืม เอ้ยกันผู้สาวมาเสือเปียว
เออ
แถมฮอดรถ
สี่ลูกสิบแล้ว
สี่โลกสิ
จุกมาพี่นะ
แถมฮอดรถนะ
เห็นงามๆเนี่ยมาอยู่กับพี่แม่น้องสี่ลูกสิบนะ
เออ
เขาว่าสิได้ลูกสี่มาเอาอยู่
มากินแตงโมแล้วตุ๊ก
ว่าบอกว่าเอาเมียสาเฮียนกันแล้วเหรอว่าสันดอก
เออ โอ้บ่ทันแล้ว
ในห้องน้ำใน
แล้ว
เออ
เออ
ห้องน้ำ ในห้องน้ำ
นั่น ทางนั้นก็พาอีกโอ้
ตุ๊กบ่เห็น
พาตัวใดก็สุกตัวนั้นแหละนี่
แต่ว่าจักหวานบ่หวานบ่ฮู้
ลุกดีว่ะ
หวานโอ้นั่น
เออ
แตงเขาบ่ได้เล่นยานี่
ตัวนี้มันตำหนิ
เออ
แม่นบ่
นี่ก็คือแตงธรรมชาติเด้อพี่น้อง
แจ้งเขาเลี้ยงมัน
แตงตะลอยกินแล้วมันจะหึ่ง
แตง มือใหม่ครับ
แตงเขาเล่นยาขายเนาะ
มันซาลิ้นตัวซะแล้วโอ้ผู้เฒ่า
ใช่นี่
ไม่ไม่มันตำหนิ
ตีม่วงคอยจนมื้อนี้แม่
ครับ ธรรมชาติมือ
ถ้าตัวนี้ก็มันสุกบ่ล่ะเห็นบ่น่ะ
ตายยัง ตาย
นี่ก็มือใหม่นะครับนี่กำลังได้ปลูกปีนี้แหละครับนี่เริ่ม
ตัวนี้มันเหี่ยว
เอาบ่มีจุดอยู่
เริ่มแล้วครับ
มันเหี่ยวน่ะ
ต่อไปก็คือที่
มันก็ยังแดงดีอยู่
บ่มีปลาเกาะเงาเกาะปู
ต่อไปคือที่ เก่งกว่านี้แหละครับอันนี้คือว่าบทเรียนอยู่
มันเหมือนนม
อืมจัก
ไป
อืม
สมัครไหม
แนวเฮ็ดหาว่าเฮ็ดถูกเฮ็ด
มือสมัครให้
มวยสมัครเล่นมวยสมัครเล่น
ผิดนี่เนาะ
อืม
เออเขาเพิ่งล่อง ล็อกปั๊บเพิ่นบ่ปากเด้
แม่นบ่
เออ
ถือกมอง
ว่าคันไปขายผักเอาแตงไปขายนำแหน่เด้อ
ด่าเท่าใดแห่งมึน
ไปโฆษณาให้แหน่
เออไปอยู่
กินแตงก่อนมาซิมมึงก่อน
มึงด่ากูเท่าใดกูแห่งหมุนเนาะ
แตงแบบสุก
เปิดหน้ากากก่อน
มึงด่ากูตีกูกลัวแอวปั๊บเนี่ย
สุกธรรมชาติให้สุกยานี่
กำเลยดิ
อืม
กินนี่มันหูเลยแม่นบ่
เห็นแต่เพิ่น
เพิ่ม
เนาะ
ที่เอาก็เอา
บ่ทันได้ลืมหน่วยแนวเก็บมาเลยก็มาวางเลยเนาะ
ว่าบัด ผลสุดท้ายก็โอ้ยจริงๆเด้ว่าเป็น
โอ้หวานดีล่ะ
หวานอยู่บ่
บ่าวปักหำตากอีหลีเด้
หวาน หวานกรอบมันเลยมัน
ครับ
เพื่อสิได้
เออ
อืม
มันหวานบ่ผู้เฒ่ายามเช้าฮะ
นี่นั่นล่ะ เพื่อสิได้เมียนี่
หวาน